เครื่องมือตัวที่สองนะคะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์องค์การค่ะ ซึ่งทางด้านการวิเคราะห์องค์การนี้นะคะเป็นในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อองค์การค่ะ หรือเราเรียกว่า PEST Analysis นะคะ ผู้ที่คิดค้นโมเดลนี้นะคะ ชื่อ Francis Aguilar ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัย Harvard ค่ะ
ค่ะ PEST Analysis นะคะ เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกค่ะ ซึ่งในการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกจะมีผลกระทบต่อองค์กรนะคะ โมเดลนี้มีอะไรบ้างค่ะ ตัว P ค่ะ political ค่ะ คือปัจจัยด้านการเมืองนโยบายของประเทศค่ะ ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจค่ะ ควบคุมไปถึงการเมืองในประเทศ ไปจนถึงการเมืองระหว่างประเทศ เช่นนะคะ ตัวอย่างระบบการปกครอง นโยบาย ด้านการเมืองค่ะ เสถียรภาพทางการเมืองนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว E ค่ะ Economic นะคะ เป็นปัจจัยด้านเศรษฐกิจ ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ ที่กำลังจะวิเคราะห์ถึงปัจจัยต่างๆค่ะ ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจค่ะ ตัวอย่างเช่นค่ะ อัตราแลกเปลี่ยน ดอกเบี้ย อัตราการจ้างงาน ว่างงาน รายได้ของคนในประเทศ จี ดี พี จี เอ็น พี ค่ะ การเติบโตเศรษฐกิจค่ะ รวมถึงต้นทุนค่าแรงต่างๆ ภาวะเงินเฟ้อค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว S ค่ะ Social ค่ะ เป็นปัจจัยเรื่องด้านสังคม วัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ นิสัยใจคอของคนนะคะในประเทศ สะท้อนถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ ตัวอย่างเช่น วัฒนธรรม ค่านิยม ทัศนคติ ธรรมเนียม ประเพณีค่ะ พฤติกรรมของผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้า การใช้ชีวิตของคนในสังคมนะคะ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆค่ะ ตัว T ค่ะ เทคโนโลยีค่ะ คือปัจจัยด้านเทคโนโลยีนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ เทคโนโลยีขั้นพื้นฐาน การวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ การใช้เทคโนโลยีของคนในเมืองนะคะ ตัวต่อไปค่ะนะคะ จะเป็นเรื่องของตัว E ค่ะ คือ environment ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อม สภาพภูมิอากาศ ธรรมชาติที่มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจค่ะ เช่น ภาวะของประสบภัยทางด้านธรรมชาติ สภาพภูมิอากาศนะคะ ภูมิประเทศค่ะ ตัว L ค่ะนะคะ Legal ค่ะ คือปัจจัยด้านกฎหมาย ตัวกฎหมายค่ะ จะมีการส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมของธุรกิจนะคะ ตัวอย่างเช่น กฎหมายค่าแรง กฎหมายแรงงาน กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ กฎระเบียบต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อธุรกิจค่ะ รวมไปถึงกฎหมายที่มีผลหรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วยค่ะ
ค่ะ และเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ สอง โมเดล ซึ่งโมเดลที่ หนึ่ง คือ Head Hand Heart ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลในการพัฒนาบทบาทและพฤติกรรมของคนในองค์การค่ะ
ค่ะ และโมเดลที่ สอง คือ PEST Analysis ซึ่งเป็นโมเดลในการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบต่อองค์การค่ะ